สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ fahsai อีกแล้วนะคะ ใน fahsai l like Roblox กันนะทุกคน ทีนี้เรามาดูกระทงอันนี้กันเลยทุกคน นี่พี่ fahsai สร้างมาเองสวยหรือเปล่า มี jack-o'-lantern ด้วย <laughs> นี่จ้า เป็นกระทงอันใหญ่มากๆเลยทุกคน ส่วนนี้ก็คือเห็ดลอยได้ด้วยนะทุกคน สวยไหม นี่เดี๋ยวเราไปปีนบันไดนี้กันเลย fahsai จะพาทุกคนมาเล่นกับบันไดอันนี้นะทุกคน ข้างบนน่าจะเป็นที่ปีนเตียงกา ไม่รู้จะพาไปไหนเนี่ยบันไดนี้ เออหล่น <laughs> ก็เหมือน obby อยู่นะทุกคน บันไดนี่มันก็เหมือน obby อยู่นะทุกคน พี่ fahsai จะกระโดดแล้วฮึบ ชืบ อ๋อ ตรงนี้มีทางด้วยทุกคน ชึบ เราต้องขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปอ่ะ <laughs> เป็นไรมี jetpack ยังไงก็ขึ้นไปได้ เพราะว่ามี jetpack มาเริ่มใหม่นะทุกคน หนุกอ่ะ เนี่ยเป็นของที่ fahsai สร้างขึ้นมาเองเนี่ย มันก็เหมือน obby อยู่นะ เนี่ยดูสิ กระโดด โห มันเราอยู่ที่สูงเลยนี่ไงทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน สรุปและ สรุปแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะทุกคนดูสิ ว่าเขาน่าจะเป็นที่ฝึกความสามารถทุกคน เออขี้โกง ขี้โกง ถ้าเราบินคือเราขี้โกง เราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ทุกคน แค่กลับมาเริ่มต้นตรงไหนอะนี่ก็แล้วกัน เสียตก เขาที่ใส่ลงไปนี่ คือพี่ fahsai ต้องชนะแน่ ฮึบ ฮึบ พยายาม ฮึบ เป็นไรจ้า เรามาตรงนี้ต่อ ทึบ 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 เย้ พี่ fahsai ชนะ เย้ ชนะ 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 ดีใจจังเลย ชนะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกระทงกันอีกทีเถอะทุกคน นี่คือกระทงของพี่ fahsai นะ น่ารักเปล่า มีแสงไฟสวยๆด้วยทุกคน นี่ไง สวยหรือเปล่า สวยมากเลยเนอะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ต้องเจอใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ